สุขเสมอมั่นเสมอมันเครือเก่า ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังกลางแปลงขี้ดินแดงไงง่องช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยหนังคือเก่า มีชื่อเรื่องว่า ที่รักมันอยู่ในเกาะ เรื่องราวก็ได้จวดขึ้นค่ะ เมื่อเจนถืกคลื่นลมพัดมาเกยตื้นอยู่ชายหาดห่างๆหม่องหนึ่ง ห่างคักห่างแน่พี่น้องค่ะ หลังจากเหตุการณ์เรือล่มในครั้งนั้นนะ สติเธอก็บึ้งเงิงปะง่างขึ้นละค่ะ ก็พ้อเบลดค่ะนอนอยู่ข้างๆ ก็เห็นว่าท้องของเบลดเนี่ยถืกปะการังเสียบอยู่ เจนก็เห็นท่าบ่ดีก็พยายามดึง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  ดึงคักดึงแน่ค่ะ เดี๋ยวเจนเองก็สามารถดึงเบลดขึ้นมาเทิงชายฝั่งได้ค่ะ เจนเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้องหาคนค่ะ โอ้ย ฮ้องไปฮ้องมามิดซีรีค่ะ เงียบกริบ มิดจัด มิดไปเลยค่ะ บ่เห็นผู้ใดจักคน เจนเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวแล่นไปหาน้ำมาให้เบลดกิน ก็บ่พ้อน้ำจักหยดค่ะ แล้วตัวเจนเองก็เหลียวไปเห็นบักพร้าวค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใช้วิธีการปอกบักพร้าวโดยเอาหินทุบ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  น้ำแตกค่ะพี่นี่ก็ฟ้าวแล่นเอามาใส่ปากเบลด เบลดก็เริ่มสิบ่ไหวแล้วก็เริ่มเว้าจาว่า นี่เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นมันบ่ แล้วโตเบลดเองก็ตายซิงแงงแก่งจองวัดไปได้เลยค่ะ เจนอยู่ผู้เดียวเลยทีนี้ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด สำรวจพื้นที่ตั๊ว ย่างไปรอบๆเกาะค่ะ ย่างไปย่างมา วนมาวนไป มาพ้อฮอดหม่องเก่าค่ะ มาฮอดศพเบลดนั่นล่ะ ก็ฮู้ว่า เอ้า เกาะมันมีน้อยเดียว แล่นไปหม่องก็สอดเลยทันที เฮ็ดจั่งใดบาดทีนี้ก็สำรวจไปสำรวจมา ก็ไปเห็นเครื่องใช้หลายๆอัน พร้อมไม้ขีดไฟ เอาโชคดีล่ะค่ะทีนี้ พอตกยามมื้อแลงมาค่ะ โอ้ย ฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็ตก บ่ลืดถึกเท่า โอ้ แต่ย้านแฮงค่ะ พอแต่ตื่นเช้ามานี่เจนเองก็เห็นปลาเงยเกยตื้นอยู่บักหลาย เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดแนวกินแต่พี่น้อง จับมันมาแล้วก็เอามันมา เจนเองก็หาก้อนหิน หาเหล็กนำหมู่นั่นแหละพี่น้อง ขูดเกล็ดปลา เอาขูดไปขูดมาตัดหัว จุดไฟเข้าปิ้งย่าง เอาแซ่บ แต่กินข้าวกับปลาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นเจนเองนี่ก็ย่างเข้าไปในเกาะค่ะ ก็ไปพ้อหลุมศพค่ะ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อ้า ตายแล้ว เฮ็ดจั่งใดทีนี้ คิดได้ทันที ฟ้าวแล่นกลับขึ้นมา ฝังศพบักเบลดค่ะทีนี้ ก็ขุดนำหมู่นั่นละ เอามือขุดไปขุดมาขุดมาขุดไป แล้วเอาศพบักเบลดมันฝังไว้ในริมชายหาดแถวนำหมู่นั่นละ พอมื้อต่อมาเจนเองก็เห็นว่าศพบักเบลดนี่มันเสียไปพร้อมฮอยเลือดบักหลายค่ะพี่น้องค่ะ เจนคิดในใจเลยว่ามันต้องมีคนอยู่ในเกาะนี่แน่นอน พอตอนนั้นนะกระเป๋าเดินทางก็ลอยลำมาทะละแลกแท็กแท็ก เอามาแจ๋วมา เจนเองก็ฟ้าวว่ายน้ำไปเอากระเป๋านั้น พอแต่ดำน้ำไปเห็นก็เห็นหลุมดำๆค่ะ อยู่ในใต้น้ำ เอ้า มันเป็นหลุมหลุมหยังวะ ตอนนั้นก็บ่ได้เอะใจอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ ลากกระเป๋ามา เปิดเบิ่งมีหยังแน่ มีเสื้อชูชีพ มีเสื้อผ้า ก็ยังดี มีส่ำนี้ก็ยังได้อยู่ พอแต่ยามมื้อแลงมาเจนเองก็นอนอยู่ค่ะ ได้ยินเสียงเครื่องบินบินมา เจนเองก็บ่ท่าซ้า ฟ้าวจุดพลุขอสัญญาณความซ่อยเหลือ ซ่อยข้อยแน่ ซ่อยข้อยแน่ ฮ้องบักอย่างดัง ตอนนั้นไฟก็ลุกขึ้น เจนค่ะเหลียวเห็นอิหยังก็บ่ฮู้โตบักใหญ่ย่างเข้ามาหา เจนย้านหลายก็บ่ท่าซ้า ใส่เกียร์หมาแล่นเข้าไปลี้ในป่าทันที ตอนที่เจนมันลี้อยู่นั่นค่ะ ก็เหลียวงวกไปเห็น อู้ ขามันคือใหญ่คือยาวแท้ มันเป็นตาย้านคัก มันเป็นสัตว์ประหลาดแน่นอน เจนว่าจั่งซี้ล่ะ พอยามมื้อเช้ามาเจนเองก็พยายามสิหนีออกจากเกาะ กูต้องไปแล้วล่ะ กูบ่ไหวแล้ว ก็ลากกระเป๋าเดินทางพร้อมเสื้อชูชีพค่ะพี่น้องค่ะ ทะละแลกแทกๆ ว่าสิลอยไปพะนอกพะแนกพะนอกพะแนกจม สุดท้ายก็กลับมาเกาะหม่องเก่านั่นละ ไปบ่รอด โตเจนเองก็เหลียวไปเห็นโพรงไม้ค่ะพี่น้อง ก็เลยคิดว่า มื้อแลงกูสินอนในนี่ละ ขุดโพรงเรียบร้อย พอนอนเข้าไปแล้วสัตว์ประหลาดมันก็มาหานางค่ะ ก็พยายามสิเอามือตีโพรงไม้ค่ะ แต่ก็บ่สำเร็จค่ะ ล่าถอยกลับไป พอแต่ยามมื้อเช้าค่ะ เรื่องนี้มีแต่เช้ากับแลงส่ำนี้ล่ะ ข้อยสิเว้าแต่เช้ากับแลงค่ะพี่น้องค่ะ นางเองก็เอาปลาน้อยๆ มาล่อปลาฉลามเด้ แล้วเอาไม้ปลายแหลมแทงจึก จึก จึก สุดท้ายนางก็แทงได้โตหนึ่ง นางดีใจบักคัก กูจับปลาฉลามได้ว่าซั่น นางเองก็เอาปลามาจับไว้ แล้วก็มัดไว้กับเชือกค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อล่อสัตว์ประหลาดมันออกมา พอยามมื้อแลงนางเองก็แล่นเข้าไปลี้ค่ะ หาหม่องนอน ฟ้าวนอน นอนไปนอนมานางเมื่อยค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาปลาเสียไปแล้ว นอนหลับบ่ฮู้เมื่อ พอยามมื้อเช้าเจนเองก็ย่างนำชายหาดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาพ้อศพบักแซกหมู่ที่มาเที่ยวนำกันล่ะพี่น้อง เกยชายฝั่งอยู่ เหลืออยู่เคิ่งท่อนค่ะ เหลือแต่ส่วนหัว ส่วนขาเสียค่ะพี่น้องค่ะ นางเองก็ลากศพบักแซกขึ้นมา มัดไว้กับต้นไม้ค่ะ เพื่อสิมาล่อสัตว์ประหลาด พอยามมื้อแลงมาเท่านั้นล่ะค่ะ สัตว์ประหลาดก็มา ดึงฟึบเทื่อเดียว ศพปลิวไปนำมัน ตอนนั้นเองเครื่องบินลาดตระเวนก็แล่นฟาดเข้ามาค่ะ นางเอกก็อยากขอความซ่อยเหลือเลย ตอนนั้นสัตว์ประหลาดมันก็ยังอยู่อยู่ ก็เลยขออยู่เงียบๆ เพียงเราคนเดียว เจนเองก็พยายามเอาโตรอดค่ะพี่น้องค่ะ เอาเชือกมาผูกเป็นเปล สูงเติบอยู่ปลายพร้าวค่ะทีนี้ พอยามมื้อแลงสัตว์ประหลาดก็มาพ้อนางพอดี ระดับสายตาค่ะ ดึงเปลนางออกมาทันที ตกหงายแตงต่ำค่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ทีนี้ เจนเองก็เอาไม้ปลายแหลมแทงสัตว์ประหลาด แทงมัน แทงมัน สัตว์ประหลาดก็บ่ท่าซ้า เอามือตบบาดเดียว หงายคว่ำตกลงน้ำ ตอนนั้นน่ะฝนก็ตก ฟ้าก็ฮ้องบะลืดทืดเท่ามา สัตว์ประหลาดย้านหลายค่ะ แล่นหนีลงน้ำไป พอแต่ยามมื้อเช้าเจนเองก็เห็นแพชูชีพลอยลำมาค่ะ เจนก็ดีใจหลายหลาย ฟ้าวว่ายน้ำทะแลกแทกๆ ไปหา ก็เพราะว่าลูคัสผู้บ่าวของเธอกับมีอาผู้สาวของเบลดล่ะค่ะ มา โอ้ย ตายแล้วก็ดีใจ ก็นึกว่าเจ้าตายแล้ว แล้วก็พากันเข้ามาเกาะ โตเจนเองก็ฟ้าวบอกผู้บ่าวทันทีว่านี่ อยู่ในนี้มันมีสัตว์ประหลาด เฮาต้องฟ้าวหนีเด้ เจนก็เว้าเรื่องสัตว์ประหลาดให้ฟัง ลูคัสกับมีอาก็บ่เชื่อว่านางตั๋วไปทั่วทีปทั่วแดน ตอนนั้นเจนเองก็เริ่มบ่โอเคแล้วพี่น้องคะ เฮ็ดจั่งใดข้อยอยากสิออกไปจากเกาะนี่ ก็เลยลักแพชูชีพเขาล่ะค่ะพี่น้อง สิไหล ลงทะเล ตอนนั้นมีอาก็งวกไปเห็นพอดีค่ะพี่น้องคะ ก็ฟ้าวแล่นมาหาเจน จับเจนไว้ เอาไม้พายตบปึ๊ะ สลบไปค่ะพี่น้องคะ พอแต่เจนตื่นขึ้นมาก็ฮู้ว่าเจ้าของน่ะถูกมัดไว้กับกกบักพร้าว ตอนนั้นยามมื้อแลงเด้ บัดนี้สัตว์ประหลาดสิมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนั้นเองมีอาเองก็ย่างริมชายทะเลค่ะ โอ้ย สัตว์ประหลาดก็เข้ามาพอดีค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดจั่งใดทีนี้ จับมีอาลากลงไปค่ะ ลูคัสได้ยินเสียงปานนั้นก็ฟ้าวถือไฟแล้วก็แล่นไปซอยมีอา บ่ทันค่ะ มีอาถูกลากลงไปในน้ำ ตอนนั้นน่ะ เจนเองก็เอามือถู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 กับกกบักพร้าว หลุดมาได้ค่ะ ฟ้าวแล่นมาซอยลูคัส พากันหนีไปได้ค่ะ พอยามมื้อเช้าเจนกับลูคัสก็ตกลงกันค่ะ ว่าเฮาสิเอาแพชูชีพน่ะหนีออกจากเกาะนี่ ว่าแล้วก็ขึ้นเรือค่ะ แล้วก็ว่ายไปทะแลกแทกๆ พายไปเรื่อยๆ ระหว่างทางสัตว์ประหลาดเองก็โจมตีค่ะ จนแพนั้นแตกค่ะ เจนตกลงทะเลเลยค่ะทีนี้ เจนเองนี่ก็บ่ท่าซ้าว่าสิว่ายหนีก็บ่ทันค่ะ สัตว์ประหลาดจับเจนออกมาได้ค่ะ ลากลงว่าสิลากลงหลุมดำพุ้นเด้ เจนเองน่ะมันก็มีมีดน้อยค่ะ เอามีดน้อยชักออกมาจึ๊ก แล้วก็เสียบสัตว์ประหลาดซะจึ๊ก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  รอดออกมาได้ค่ะ สัตว์ประหลาดเองก็เหลียวงวกไปเห็นลูคัสค่ะ กำลังสิว่ายน้ำแพแลกแท็กๆอยู่นั่น ก็เปลี่ยนเป้าหมายทันทีไปจับลูคัสค่ะ แล้วก็ว่ายลงหลุมดำ เจนเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ซอยก็บ่ได้ค่ะ เสียใจหลายค่ะพี่น้องค่ะ ซอยหยังบ่ได้เลย ก็เลยตัดสินใจว่ายน้ำเข้าเกาะหม่องเก่าคือเก่าค่ะ เจนเองก็เริ่มสูนค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีทางเลือกละ กูต้องสู้มึงละสัตว์ประหลาดนี่ เจนเองก็เอาสมุดมาเขียนค่ะ สมุดนั่นก็พ้อตั้งแต่มานั่นล่ะ ก็มาเขียนข้อความว่าในหม่องนี้นะ หม่องเกาะหม่องนี้มันมีสัตว์ประหลาดอยู่เด้อ ให้หมู่เจ้าระวังภัย ผู้ใดมาพ้อสมุดเล่มนี้ก็ให้เจ้าระวังโต เพราะสัตว์ประหลาดมันอยู่เกาะนี่ แล้วเจนเองก็ฟ้าวหาง่าไม้ง่าไหลมาเหลาไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาง่าไม้มาเหอะกันไว้ แล้วก็หาเศษไม้เศษไหลมากองกันไว้ มื้อนี้ละ มึงบ่ตายกูก็ตายละสัตว์ประหลาด แล้วยามมื้อแลงสัตว์ประหลาดมันก็มาอีหลีค่ะ เจนเองก็บ่ท่าซ้า ล่อสัตว์ประหลาดเข้าไปหม่องกับดักทันที พร้อมกับจุดไฟล้อมมันไว้ เจนเองก็เอาไม้ปลายแหลมเนี่ยค่ะ แทงมัน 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 สัตว์ประหลาดก็เอามือตบบาดเดียว เจนหงายเงิบไปเลยค่ะ ตอนนั้นนะ เจนเองก็ฟ้าวลุกขึ้นค่ะ เอาไม้ปลายแหลมมาแทงมันอีก แทงมันอีก สัตว์ประหลาดเองอะทั้งถืกไฟ ทั้งถืกไม้ปลายแหลมค่ะ หงายแตงต่ำลงเลย ตอนนั้นเจนเองก็เห็นอยู่ว่ามันหายใจผงาบผงาบอยู่ เจนก็บ่ท่าซ้า เข้าไปแทงซ้ำ แทงซ้ำ แทงซ้ำ จนมันตายมิดซีรีค่ะ แล้วตอนนี้ไฟก็ไหม้เกาะไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนสัตว์ประหลาดนั้นมันก็มีรูปร่างเคิ่งคนเคิ่งปลาฉลาม แล้วมันก็ตายเพราะว่าฤทธิ์เดชไม้ปลายแหลมของอีเจนนั่นเองค่ะ ตอนนี้อีเจนก็ยังติดอยู่ในเกาะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเรื่องเล่าของที่รักมันอยู่ในเกาะ ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.8 ดาว พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าว่าสิมีคนเห็นควันไฟที่เจนมันจุดไว้ แล้วก็มาซอยเจนออกไปได้บ่ หรือว่าบ่มีคนเห็นควันไฟ แล้วเจนตายอยู่ในเกาะฮ้ งหม่องนั้น หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด จั่งใดจั่งใดก็ตาม ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ